คุยอยู่กับลุงกับป้าครับมาหาป่า ตอนนี้ระหว่าง อันนี้บ้านดันค่านะครับ อันนี้ก็บ้านจะเข้าบ้านสำโรงข้างหน้าตอนนี้มา ลุงตัวนี้เป็นยังไงเนี่ยครับ เขานามันเองเล่าให้ฟังจังไหนครับ
ก็วันวันลึกๆก็มีโอกาสจะเสียบ้าง
ครับ
ถ้าที่ที่ลุ่มน่ะ
เนี่ยมันท่วมเนาะ
ถ้าที่เขินๆอย่างนี้ก็ได้
ลึกๆแบบนี้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ท่วม
ก็คือจะพอได้อยู่
อ่ะอย่างนี้คงไม่ได้เนาะ
ไอ้อยังนี้ไม่ได้
ไม่ได้หรอกนู้นน่ะเลยเห็นน้ำน่ะน่ะเขาเขานั่นน่ะใต้น้ำมันเขา
นี่
อ๋อคงไม่ได้เนาะ
จ้าไม่ได้
นั่นเนี่ย
อ่าแต่เขียวๆมองเห็นฝั่งกันนี่ก็พอได้อยู่ไหม
อันนี้ยังเหมือนอยู่นี่พอได้อยู่
อย่างนี้
อ๋อ
เล็กไกลๆนู่นน่ะก็ก็จะพอได้เพราะว่ามัน
มันก็ไม่ ไม่ท่วม
อ๋อ
เป็นรวมโลกเท่าไร
มันไม่ท่วม
ได้ไหมได้ถึงไหมป๋า
ฝาก็พอได้อยู่
ไม่ได้
พอได้
เพราะได้กิน
อ่า พอได้กิน โอเคครับ
เป็นนักข่าว
มาพี่น้องบ้านเอง
อืม
ครับ ผมเป็นครูอยู่ศรีธานีครับ มาดู
โอ้เป็นครูศรีธานี
น้ำท่าเอาโอ้นี่มอไซค์มาได้เนาะ
ได้ค่ะ
มาได้นี่ผมก็มาทั้งหมดแล้วน่ะ
โอเค
นู่นน่ะตะงุนก็ไปจังนิดแล้วก็เห็นน้ำ
อ๋อ นี่
แค่เขา
ก็เขาได้รถได้นะ ลุงอ่ารถเป็นยังไงด้วยครับ ถึงไหน พอวิ่งได้ไหมผมจะไปได้เนี่ย
วิ่งมาได้เดี๋ยวก็วิ่งมาได้
ได้ ได้อยู่เนาะ
อย่าให้มันดับ
ตอน ใหญ่มันดับ
อันนี้อย่าให้มันดับก็พอละ
ท่อท่อมันสูงไปได้อยู่
โอเคครับ
บางคนก็ได้แต่ถ้าต่ำๆ
เอา
<laughs> ฉันก็สูงพันก็เนี่ย
ครับ โอเคครับ
ก็มาได้
ดับไม่ได้แล้วแต่ดับก็เสร็จเลย
ครับ ครับ นี่ก็มาดูมาดูพี่น้องมาเองครับลูกป้านามาหาปลาแล้วก็มาเอ่อมาดูเขาวน้ำครับ ขอบคุณหลายๆนะครับข่าวสารข้อมูลวันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะเก้าตุลาคมห้าเวลาเที่ยงๆครับ ครับลุงป้าก็มา หาปลาหากินพร้อมครับ
ครับ
ขอให้มันหมาด้วยครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับลุงป้าครับทุกท่านสวัสดีครับ
ย่า